ขอเสียงกับเจมีไนน์ โฟร์ทและโชว์ของเราด้วยครับ แน่นอนมีพี่พิกาชูด้วย ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ เรียกว่านำขบวนมาด้วยความสนุกนะครับพิกาชูอีวุยแล้วก็โพจามะนะครับ แน่นอนพรีเซนเตอร์ของเราแล้วยังไม่มิวเลิฟซีแล้วก็คีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนเลยครับ โอ้โหเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราให้น้องๆเนี่ยได้ลงไปพักด้านล่างกันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
ซับหน้าซับตาเพราะเมื่อกี้ได้โชว์ได้เสียงกรี๊ดกันไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะนะคะพี่คาชูด้วยนะคะ
นะครับอ่ะ พิกาชูด้วย
ได้ค่ะ
ขอเชิญเลยคร
เชิญมาก่อนัได้เลยค่ะ
บอ่ะ ฝากดูแลพี่เจมีไนน์โฟร์ทฝากดูแลพี่พิกาชูนะ
อ๋อ ไปด้วยกันนะไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่อยๆไปค่อยๆไปไปเลยครับไปเลยครับ
ได้ น่ารักสดใสสดชื่นมากๆเลย
ขอต้อนรับเจมีไนน์โฟร์ท และนี่ก็คือพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ของเรานะครับ รับซัมเมอร์สุดปังของโออิชิขอเสียงปรบมือให้กับเจมีไนน์และโฟร์ทอีกครั้งครับ สวัสดีครับ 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 เป็นไงขึ้นมาแต่ละรอบแล้วก็โหสว่างวับทุกรอบเป็นไง
จากเสียงดังสนั่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่สี่แยกราชประสงค์ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของงานเราด้วยสวัสดีจ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขนาด โหมันดังไปถึงตรงนู้นเลยเหรอคุณกติ
ก็มันดังไกลกว่านั้นได้อีกค่ะคุณขา
เพราะฉะนั้นดังกว่านี้ได้อีกนะ
ได้เลยจ้า
เออ
นะคะ และเรามาคุยกันหน่อยดีกว่านะคะพรีเซนเตอร์คู่ใหม่นะคะของ
ดีจ้ะ
นะครับ
โออิชินะคะรับซัมเมอร์สุดๆเลยนะคะเจมีไนน์และก็โฟร์ทนะจ๊ะรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิคะ
โอ้โห ดีใจครับ เป็นเกียรติครับ เป็นเกียรติ เพราะว่าเอ่อโออิชิอยู่คู่คนไทยมานานมากครับ
อ่า
แล้วก็ดื่มมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็วันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเอ่อปลดปล่อย หรือว่าปลดปล่อยเลยเหรอ
ปลดปล่อยเลยเหรอ
ปลดปล่อยของดีๆเขาเรียก
ก็
อืม
ว่าอะไรนะ
จะได้อยู่ได้อยู่ที่ว่าได้ความสดชื่นเลยไง
อ่า
ปลดปล่อยความสดชื่นของทุกคนออกมาด้วยโออิชิครับ ก็ดีใจครับที่เป็นสื่อกลางผ่านให้ทุกคนครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วโฟร์ล่ะครับ
ครับก็คล้ายๆเจมีไนน์นะครับดื่มมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ตรงที่โฆษณาครับน่ารักมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับใช่แบบว่าจะเป็นการรวมตัวกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าไฟฟ้าช็อตมีปิกาจูออกมาอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เห็นแล้วครับ
ค่ะ
ครับใช่
ถูกเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเบื้องหลังการทำมีอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้เราฟัง
ที่ตรงที่
ยังไงฮะ
เราเนี่ยอ่าต้องนอนที่นู่นใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
ใช่แล้วก็
ไม่เอาไม่อย่าเล่าเนาะ
ค่ะ
เอาคุยกันก่อนว่าเล่าได้ไหม
ค่ะ
ไม่มันไม่มีอะไรก็แบบ
คุณคุยกันดีๆนะ
อ่า
ว่า
โอเค
มันมันที่นู่นอ่ะอ่ากอง
เนี่ยมันดูมีอะไรขึ้นมาแล้ว
เหมือนเป็นการพักค้างคืนกันใช่
อ่า
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ไหมคะจ้า
ใช่เป็นค้างคืน
หลังจากนั้นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วไงฮะ
ก็คือแบบว่ามันก็จะเลิกกองดึกประมาณสี่ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะปกติ
จ้ะ
ครับพี่
กองโฆษณาเนาะ
จ้ะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีเรื่องแบบว่ากุ๊กกุ๊กกูอะครับ
ครับ
เฮ้ย
อุ๊ย
ใช่
เราได้ไหมขออนุญาตนะคะขอพื้นที่นี้ขออนุญาตนิดนึงสามารถเราเรื่องกุ๊กกุ๊กกูนี้ได้ไหม
ก็คือไปโรงแรมแล้วมี
กุ๊กกู
ยังไง
ไก่ไก่เดินมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กุ๊ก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
มันไม่ใช่กุ๊กอย่างนี้มั้ง
ไอ้มันนั่นมันกุ๊กไก่ครับ
อ่ะ
เออโฟร์ทไม่เอากำลังตื่นเต้นเลยไม่เอานะอย่าจบอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือแบบว่าเจมีไนน์เนี่ยเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเออไม่กล้านอนคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ บรรยากาศมันวังเวงไง
ค่ะ
ใช
พอ่ไม่กล้านอนคนเดียวหลังจาก เราแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีอะไร
ผมเนี่ยก็เลยแบบว่าอาสาอะเจมีไนน์นอนคนเดียวไปนะ
อะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาไม่ไหวมันไม่ได้ใช่คำตอบว่าอย่างนั้นน่ะ
ไม่มันเหนื่อยไงมันเหนื่อยไงผมก็เลยเออผมไม่ไหวแล้วเอออยากนอนอะไรอย่างเงี้ย
ต่างคนต่างเหนื่อยทั้งวัน สุดท้ายคุณไม่ได้ไปดูแลอะไรเขาเลยเหรอ
ดูแลตอนเช้าแล้วกัน
อ่
อ๋อ
ใช
า
ไม่เอาจริงๆเขาต้องให้เจ้าตัวเนี้ยมาเฉลยหน่อยว่าจริงๆอ่ะเรากลัวจริงหรือเราแค่อยากให้เขามานอนกับเราแค่นั้นเอง
่
เป็นเพื่อนกันนอนเป็นเพื่อนกันกลางคืนอะไรเงี้ย
เอ่อผมจะเท้าความก่อนว่าเท้าความก่อน
เอามาฟังมาฟังความฝั่งนี้
ยาวละ ยาว
อ่ะ
กันบ้าง
แล้วทีนี้
ใช่
ได้ได้ได้เบิกความ
อ่า
มันมันมีความวังเวงเพราะว่าด้วยความที่มันมืดแล้วเออตรงนั้นมันเป็นภูเขาทั้งหมด
วังเวง อ่าค่ะ
ไม่ค่อยมีไฟไม่ค่อยมีอะไร มันจะดูแบบวงเวงมากหลอนมาก
อืม
มืดคือมืดจริงๆเลยใช่ไหม
มืดมากๆแล้วข้างๆเป็นป่าหมดครับมันมันมันบิวอารมณ์มาตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ
บรรยากาศดูวังเวงจริง
ใช่แล้วก็คือตอนที่เข้าไปในห้องเนี่ย มันจะเป็น feel โรงแรมที่เป็นเก่าๆหน่อยเป็นไม้ๆ
ไม้ใช่
อ๋อ
แล้วมันเป็นชั้นๆครับไม่ใช่แบบว่าห้องเรียงกันครับ
เก่า
ค่ะ
มันจะเป็นแบบว่าเขาเนินเขาขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมีหนึ่งห้องสองห้องค่อยๆ
อ่า ห่างๆกันด้วย
ๆ ถูกต้อง
ใช่ค่อยลงมาเรื่อย
ไม่ใช่ feel โรงแรมแบบห้องติดกันไง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะ
ใช่ใช่ใช่
ๆใช่
เรียกว่าเป็นบังกะโล
ใช่เป็น
เออ
เออใช่ไหมฮะ
บังกะโล
อะอะไร
บังกะโลมันคือเป็นห้องห้องลูกจ๋าเหมือนว่าห้องห้องนี้ไม่ใช่หมานะคะเดี๋ยวจะหาว่ามาเห่าหรือว่าอะไร
อันนั้นห้องห้องอันนี้ห้องห้อง
ค่ะเออเป็นห้องห้องบนเขาอะไร
ไม่น่าต้อง
อ่ะ
อย่างเงี้ยเออ
อธิบายปะวะ
เออบังกะโล
จ้ะ บังกะโลจ้ะ
ใช่ครับอ่ามันจะเป็นบังกะโลนี่แหละครับ
อ่า
แล้วก็มันเก่ามากแล้วมันดูแบบโบราณนิดนึง
อืม
ซึ่งการที่ผมจะไปอยู่ตรงนั้นคนเดียวเนี่ย ผมค่อนข้างกลัว
อ๋
อ่า
พี่ฟังพี่ก็กลัว
ซึ่งเราเป็น
อ
เราเป็นคนที่กลัวผีทั้งคู่
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าโฟร์ทเนี่ยคือจะเป็น feel นอนเปิดไฟ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อคือนอนได้แต่คุณต้องเปิดไฟเหมือนกัน
ใช่ก็เปิดแบบว่าแพรมๆไว้นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันมีสลัวสลัวหน่อย
ใช่
และคุณนอนเปิดไฟไหมปกติ
เปิดไฟแพรม
ใช่ใช่ติดติดนิดนึงเหมือนกันไม่เคยได้ยินใครเปิดไฟแพรม
ปกติเราจะไม่อธิบายนะ
เปิดไฟไง
ๆอ่า
คะคำว่าแพรมๆใช้กับอะไรบ้างแต่ว่าใช้กับการเปิดไฟได้
ๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะเออแต่ว่า
ถ้า
เปิดไฟ
ปกติปกติคุณนอนเปิดไฟไหม
อ่าไว้นิดนึง
ปกติผมนอนไม่เปิดไฟแต่วันนั้นผมเปิดไฟทั้งคืนเลย
แต่ว่ามันมีบางครั้งที่คุณต้องไปค้างอ้างแรมด้วยกันสองคนคุณใช้วิธีอะไรคนนึงเปิดไฟคนนึงไม่เปิดไฟ
เอายังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็คือถึงแม้จะเปิดไฟหรืออะไร ถึงแม้ <laughs> ถึงแม้จะเปิดไฟไม่เปิดไฟเจมีไนน์ก็หลับได้เขาเป็นคนหลับง่ายไง
อ๋อ
ก็คืออยู่ที่ไหนก็นอนได้หมดแหละ
ค่ะ
ใช่อยู่นอนได้ทุกที่
อืมพอตื่นมาก็มีเอ่อปิกาจูมาขอย้อมใจเราให้เราสดชื่น
เดี๋ยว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 พี่กระชูมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าเรามีถ่ายสองวันครับ
ค่ะ
อ๋ออีกวันก็ต้องเจอกับพี่กระชู
อ่าอ่าใช่
จ้ะแล้วพี่คาชูเวลาเขานอนนี่เขานอนล้มตัวลงไปเลยหรือว่าเขามีการแบบว่าแปลงร่งแปลงร่างอะไรไหม
อยู่ดี
โอ้โหแปลงร่างก่อนนอนด้วยเหรอ
อ๋อไม่มีเนาะไม่มีเนาะนะคะ
เออผมก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกันเนอะว่าก่อนเขานอนเขาต้องกลับร่างเดิมเขาหรือเปล่าเนาะ
อ่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เออ
อืม
คุณชวนให้เต็มที่เลยมา
ค่ะ
ได้เลยครับอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าโออิชิเนี่ยมีรหัสใต้ฝาอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ทุกคนเนี่ยสามารถทำประโยชน์กับรหัสใต้ฝานั้นได้ โดยการโหลดแอปครับของโออิชิคลับครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครยังไม่โหลดนะขอขอให้โหลดเลยนะครับ ขอร้องครับ
ครับผมครับ
แล้วก็เอ่อแคมเปญเนี้ยจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมครับ ใช่
ค่ะ
ก็สามารถไปกรอกรหัสใต้ฝา แล้วก็เข้าไปในแอปของโออิชิคลับได้เลยครับ
อ่าโห
ครับผม
ครบแน่นทั้งข้อมูลแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเจมีไนน์จัดหมดทุกอันที่
ค่ะ
เออ
ผมกำลังจะพูดสุดยอด
ใช่แต่ว่าจะมีแบบว่าติดตามรายละเอียดได้ครับที่เป็น
ครับ
Facebook ของอ่าเป็น โออิชิ Drink Station ครับใช่ก็
ใช่ครับ
สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่นั่นครับครับฝากด้วยนะครับ
อ่า ฝากกันด้วยพวกกิจกรรมนี้ของรางวัลดีมากๆอย่างที่พี่ก้อยได้บอกไว้หลากหลายอย่างเลยรวมของรางวัลกว่าหกล้านบาทคุณคิดดูแล้วกันมีเวลาถึงสามสิบพฤษภาคมนี้นะครับ
ถูกต้อง ค่ะ ต้อง ใช่ค่ะหลังงานเลิกนะคะที่ฉันขอฝาอันใหญ่สองอันนะคะเผื่อจะได้สิทธิ์เพิ่มด้วยเนาะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออคุณมามอไซค์ไหมถ้ามามอไซค์เอากลับไม่ได้นะเผลอๆโอเคโอเค
ทานโทษขับรถมาค่ะ แต่เดี๋ยวจะขับรถที่เป็นรถไฟฟ้าเป็นรางวัลกลับไปด้วยอ่
นี่
เอ๊
า
พี่ก้อยบอกได้แต่ว่าไม่ให้แค่ฝาให้ทั้งขวดเลย
ค่ะ อ่า
อ่า
แต่ว่ารางวัลนี้มันจะมีพาไปญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
เป็นทริปทริปไปญี่ปุ่นที่เราไปกับพวกเราสองคน
ถูก ซึ่งไปกับคุณสองคนด้วยไง
ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
เออ
เป็นไงล่ะ exclusive ปะล่ะ
อ่า
ใช่ และคิดดูว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอะไรคือแช่ออนเซ็นไง
อ่า
Yeah
อุ้ยไม่อยากคิดแล้วไม่อยากคิดแล้ว
โอ้ยแช่ออนเซ็นด้วยกันเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะสิ
ตายแล้ว
เอออันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะไปไหนยังไง
ต้องลองไปดูว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดก็คือต้องร่วมลุ้นแคมเปญนี้ของเราก่อนนะคะกับโออิชิของเรานะคะ
ถูก ใช่เลยครับผมอ่ะตอนนี้สำหรับช่วงนี้เขาได้เป็นเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นจากโออิชิแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์โออิชิอีกหนึ่งลังรวมถึงเสื้อแจ็คเก็ตพิเศษด้วยรับไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่สำหรับทีมที่แพ้ก็ได้เป็นโออิชินะครับหนึ่งลังเหมือนกันแล้วก็เสื้อยืดพร้อมลายเซ็นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
โหขนาดแพ้ได้หนึ่งลังเลยเหรอ
ยังไงก็ได้อยู่ดีไงเพราะเราสะสมคะแนนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถือว่าพิเศษแล้ว
ค่ะ และในหนึ่งลังนั้นนะก็ยังมีฝาที่เอาไปร่วมลุ้นแคมเปญของเราได้อีกนะปะโถ
ว้าว มันโห้งมากเลย
มันโฮงมากค่ะหนูจ๋ามันโฮงมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเราเข้าเกมแรกกันเลยดีกว่าพี่จ้า
ได้เลยจ้า
เกมแรกของเราชื่อว่าโอ
โอ้
ชิสปาร์คจอยท้าวัดพลังเสียงสุดฟ้า มาอ่ะสำหรับเกมนี้ของเรานะ
มา
ครับผม
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมว่าเราอยากจะให้ทั้งเจมีไนน์และโฟร์ทเนี่ยลองไปเช็คดิว่าพลังเสียงของแต่ละโซนเนี่ยขนาดไหนเนาะพี่กรณ์เนาะ
ค่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะคุณขาแล้วเราเช็คกันไม่ธรรมดา
โอ้ yeah
อ่า
เราจะมีเครื่องมือนะคะวัดระดับเสียงออกมาเป็นเดซิเบลเลย
ดูที่ว่าโซนไหนดังกว่ากันก่อนนะ
โอ้โห
ถูกต้อง
เราจริงจังขนาดนั้นเลย
เราจริงจังขนาดนั้นค่ะคุณขาเดี๋ยว
อ่า
โอ้โห
เราลงไปโซน
ดี
A นะคะวัดพลังเสียงและ
โอเค
ดี
โซน B วัดพลังเสียงกันค่ะ
ไป
ได้เลยไปโซน A ก่อน
เราไปด้วยกันเลยเราไปด้วย
เชิญเลย
อันนี้คือโซน
กันเลย
A ก่อนใช่ไหม
อันนี้คือโซน A
โซน A ด้านนี้นะนี่คือโซน
นะคะ
A
ลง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 
ส่วนนี้คือโซน A
นี่คือโซน A ค่ะ
นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ครับ
นี่คือโซน A
โซน A
นะคะ
ตรงนี้พวกเราจะไว้พวกเราคือโซน A นะ
จ้า
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวลองให้เจมีไนน์และโฟร์ทลองลองขอซาวเสียงหน่อยพี่ขอ
ต้อง
อ่ะ
ขอเช็คเสียงหน่อย
ต้องมีเครื่องวัดเดซิเบลไหม
อันนี้คือเราจะวัดเลยไหมคุณพี่ถ้างั้นเราขอเครื่องวัดเดซิเบลมาเลยดีกว่า
อ่า
อ๋อเครื่องเครื่องอยู่ที่ทีมงานอยู่แล้วเดี๋ยวเราวัดให้เลย
นะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานวัดให้โค้ชจ๋า
อ่า
เดี๋ยวผมจะพูดว่าเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
นะ
อย่า
อ่า
นะ
เสียงอยู่ใส่
ให้ทุกคนแบบว่า อ่าตะโกนมา
และทีนี้ขอให้สุดเสียงเลยนะมาดูก่อนว่าถ้าพลังเสียงเต็มที่เดี๋ยวเราได้เท่าไหร่กัน
ได้เลย ได้แล้วเราเหมือนเล่นเวฟนะเราเดินไปด้วยแล้วก็ไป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 เรื่อยๆแบบนี้นะ
อ่า อ่า ได้เอามาเราเดินเข้ามาหน่อยดีกว่าเราเดินเข้ามานิดนึง
จ้ะโอเค เริ่มต้นบริเวณนี้
เริ่มที่
โซน A ฝั่งนี้ค่ะอย่าลืมนะโค้ชจะเริ่มด้วยคำว่าเสียงยุใสเสียงยุใสสนั่นละอายเอ่ย
ขอ ยัง
เอา
เอายังเอายัง
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
โอเคโอเค
หยุดค่ะหยุดค่ะ
เสียงที่คุณทำได้ออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบล
อ๋อ
เก่งมากๆจ้ะ
ผมบอกให้นะตอนนี้ทำกันเต็มที่มาก
จ้ะ
ครับ
ข้างหลังอู้งานนิดนึง
อ่า
ข้างหลังมีงานอู้งานนิดนึง
อ้าว งั้นเราไปข้างหลังกันไหมครับ
จ้ะ
อ่ะตรงนี้ไม่เป็นไรเราถือว่าโซน A เราประมาณนี้แล้ว
เราย้ายไปโซน B ดีกว่า
เราลองดูโซน B กันบ้าง
ได้เลย
เออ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 
สู้ได้หรือเปล่า
ค่ะ อ่ะฝั่งนี้มีไหมมีคำอะไรที่เป็นการเริ่มต้นในการกรี๊ดไหม
เอ่อสายยิวเสียง
อ่านว่าแล้วฝั่งนั้นเสียงยุใสฝั่งนี้ใสยุเสียง
เอาอย่างนี้
อ่าอาเจมินายเซมาดีกว่า
เตรียมตัวนะคะ
อ่าอาเจมินายเซมา
ได้มา
หยุดค่ะ
โห
ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลเท่ากันเลย
อ่า
ว่า
คุณค่ะครั้งหน้าเราจะวัดเป็นจุดทศนิยมด้วย
เป็นไปได้ด้วยเหรอ
โอเค
อ้าว
นะ
ดูให้ละเอียด
ใครดูให้ละเอียดเลยถึงแม้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าจุดเท่าไหร่จุดเท่าไหร่ว่าไป
ได้งั้นตอนนี้เราเชิญทั้งสองคนพรีเซนเตอร์เรากลับขึ้นเวทีดีกว่ามา
นะคะ ได้เลยค่ะ
เจมีไนน์โฟร์ทตรงนี้
ค่ะ
โอเคโอเค ถือว่าโซน A โซน B ทำกันได้
พอดีกว่าน้องไม่รู้จักเพลงนี้จ้ะ
ครับผม
พร้อมนะคะ
เจอนะ
คุณเตรียมตัวล่ะ
ควงดื่มปุ๊บกรี๊ดได้เลยนะกรี๊ดดังๆยาวๆ
หนึ่งสองสาม
โอเค จุ๊บ ตัวเลขที่ออกมานะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บไว้ก่อน
จะพูดเลยไหมแล้วจะบอกเลยไหม
เอาไหมเอามาเลยไหมเอามาเลยไหม
บอกเลยไหม อ่ะบอกไว้ดีกว่าเผื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งจะได้มีการแข่งขันเพิ่มเติม
ผมไป ตัวเลขเท่าไหร่ครับขึ้นมาบนหน้าจอเลยได้ไหม หยิบมาเลยได้ไหม
เป็น ดิฉันบอกให้ดิฉันทราบ
เห็นไหม โอเคเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้าเดซิเบลค่ะ
โอ
โอเค้
โอ้
ร้อยยี่สิบหก
จ้า
ที่หลายๆคนดูกันไม่ทัน
โอเคมาถ้าอย่างนั้นใบชาอยู่ที่ไหนจ๊ะใบชา
ขอเบิกใบชาได้ไหมครับ
มาโอ้โห
ใบชายักษ์
ไม่น่าเชื่อใบชาทีแรกผมจะหยิบตรงนี้ใบชานี้ปรากฏมันเล็กไปว่ะ
ค่ะ กลัวไม่เห็น
เออเอาใบชานี้ดีกว่า
กลัวไม่เห็น
โห
นะคะ
มันจะมันจะพูดว่าอะไร
เป็นยังไงเป็นยังไง
ยา
โอเคโอเคเออไปยักษ์
ในในในโฆษณา
โอเคแล้วเมื่อไหร่นะคะที่โฟร์ทนะคะวิ่งนำใบชามาแล้วเจมีไนน์นะคะไปจับมือโฟร์ทเข้าไปก็กรีดได้เลยนะ
ครับผม
อ่า
เต็มเสียงนะเต็มเสียงเลย
โอเคพร้อมหนึ่งสองสาม
Action เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หลุดหลุดชาร์จ
อ่า
โอ้
เท่าไหร่
อันนี้คือคือตรงมุมการ์ดมันขาดไปแต่ผมจะบอกให้คืออันนี้ไม่ใช่ความผิดของทางโออิชิแน่นอนผมมันต้องมีนอกมีในแล้วงานนี้
ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนครับ
มันขาดครับทุกคน
ผมว่าเก้าสิบครับ
อ่า
เลขนี้ยังไงไม่ใช่เลขเจ็ดแน่ๆแหละ
ค่ะ
ไม่แปดก็เก้าแต่ว่าใบนี้ตอบผิดครับผม
โอ้
ใบนี้ผิดแน่นอนไปแล้ว
ก็จะคอยตามใจ twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอ เดี๋ยวฉันรับไปส่งให้นะพร้อมมาฟังและแก้ปัญหา Every time จะอยู่ข้างเธอทุกวันที่ฉันจะขอโอกาส ช่วย take it นะ ขอบคุณครับ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ Candidate ครับ เมื่อกี้เนี่ย เป็นเพลงอ่าซิงเกิลใหม่ของผมนะครับ ชื่อว่า Candidate อ่าทุกคนเคยฟังไม่รู้ทุกคนเคยฟังหรือเปล่า อ่า แต่ต่อไปเนี่ย ก่อนที่จะไปร้องเพลงคู่อ่า เพื่อนผมเนี่ยเตรียมเพลงมาให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกันอ่า เดี๋ยวไปพบกับเจมีไนน์
ใครร้องได้ช่วยร้องกันได้นะครับ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่หยอกหยอกนะเรื่องจริงนะอยู่ไม่ใช่คนใจง่าย รักแล้วไม่มีวันที่เกิด and you มีแค่เธอ only you และฉันจะ ทุกวัน
เป็นไงล่ะ ทุกคนพร้อมไหมมาเราสุดท้ายแล้ว
But it's too late to love ให้ฉันลบไปไหนบ้าง แล้วเธอจะรักฉันไหม หรือเปล่า
แม้จะนานที่เราจากลาแม้จะได้เจอใครๆผ่านมา
ไม่อยู่แค่เรา เหมือนว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เหมือนผมไม่มีเธอไม่มีความเหงาไม่เคยจะรักอะไรความเหงาไม่เคยจะรักอะไร เดินทางไกลเท่าไรก็ยังที่เก่าใจมันไม่เคยลืมภาพเรา ฉันของเราดวงดาวแล้วไม่เคยต้องการให้ใครแทนที่เธอ ให้ใครแทนที่เธอ
ขอบคุณครับ
ที่เธอ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจมีไนน์ โฟร์ทพรีเซนเตอร์ของโออิชิค่ะ โอ้